การเสพข่าวดราม่าเนี่ยมันส่งผลต่อพลังงานของเรามากเวอร์ คือมันมีข่าวล่าสุดไง ฉันก็เลยเอาความรู้ด้านพลังงาน ด้านกฎจักรวาลเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เผื่อคนที่แบบว่า ไอ้นี่เนาะ คือจะบอกว่ากิจกรรมที่คนส่วนใหญ่ทำอย่างเช่นการเสพสื่อดราม่าข่าวทุกประเภท หรือแม้แต่การที่แบบเราพูดถึงบุคคลอื่น ในทางเสียหายหายอะไรอย่างเงี้ย คือฉันจะบอกให้ฟังว่าในทางพลังงานเนี่ย ไม่ว่าเขาคนนั้นจะสมควรโดนพูดถึงหรือไม่หรืออะไรยังไง สิ่งที่เธอทำอ่ะ เวลาที่เธอพูดถึง เวลาที่เธอนึกถึง เวลาที่เธอโฟกัสอ่ะ คือเธอกำลังส่งพลังงานลบไปสู่สิ่งนั้น ไปสู่ข่าวที่เธอกำลังโฟกัส แล้วมันหมายความว่า แล้วในทางพลังงานเนี่ย เวลาที่เราส่งพลังงานอะไรออกไป พลังงานพวกนั้นจะกลับมาหาเราเสมอ มันแปลว่าพลังงานที่เธอกำลังส่งออกไปเนี่ย เธอกำลังดึงดูดสถานการณ์ชีวิตที่มันมีพลังงานคล้ายกันกับข่าวที่เธอเสพเข้ามาสู่ชีวิตเธอ สมมุติว่าเธอกำลังเสพข่าวดราม่า เธอก็จะดึงดูดสถานการณ์ในชีวิตที่มันทำให้เธอเครียดมากขึ้น มีคนมาใส่ร้ายเธอบ้าง หรือว่าเธออาจจะดึงดูดปัญหาต่างๆ แบบเดียวกับคนที่เธอพูดถึง แบบเดียวกับในข่าวเลย คือฉันไม่ได้มาเพื่อให้เธอกลัว แต่ฉันเอามาเล่าสู่กันฟังว่าโอเค เธอมีตัวเลือกว่าเธอจะเลือกยังไง เธอสามารถเลือกที่จะเลิกโฟกัสอะไรที่มันไม่ใช่ และกลับมาโฟกัสสิ่งที่มันสอดคล้องกับเป้าหมายในชีวิตเธอ ถ้าพลังงานของเธอดีอ่ะ พลังงานของเธอก็จะผลักดันเธอ ให้เธอไปสู่ชีวิตที่เธอต้องการได้เร็วขึ้น และดีกว่าและยั่งยืนมากกว่าด้วยซ้ำ เพราะงั้นเนี่ยเขาถึงบอกว่าพลังงานอ่ะมันไม่ต่างกับเงินเลย เวลาเธอส่งพลังงานไปที่อะไรอ่ะมันเหมือนกับการที่เธอลงทุน คือถ้าเธอเอาเวลาของเธอไปโฟกัสไปใช้พลังงานกับในสิ่งที่มันสอดคล้องกับเป้าหมายของเธอ มันก็คือการลงทุนเพื่อเป้าหมายของเธอเหมือนกัน เธอเลือกได้ XOXO ตื่นทอง